สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนในเรื่องของการโอนเงินจากตัว Binance นะไปยังกระเป๋าเงินของเราด้านนอกนะครับผมยกตัวอย่างเช่นเป็นของ MetaMask นะครับผมถ้าใครกำลังสนใจในคอนเทนต์เนื้อหานี้อยู่เนี่ยคิดว่าคลิปวิดีโอนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสวัสดีผมเข้มนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Dog นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับโอเคก่อนอื่นนะครับก็ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ Binance ของเราก่อนเนาะจากนั้นเข้าไปที่ตรง Wallet ตรงนี้นะครับ Wallet ตรงนี้นะครับจากนั้นไปที่ตรง Fiat และ Spot ตรงนี้นะครับผม กดคลิกเข้าไปเลยครับ โอเคหลังจากนั้นนะครับผมตรง เหรียญของเราเนี่ยจะเห็นว่า USDT ของเราก็จะมีอยู่ประมาณราวๆ 5,000 บาทเนาะ ประมาณ 150 กว่าเหรียญนะครับผมทีนี้เราจะทำการเปลี่ยนจาก USDT ตัวนี้ให้เป็น BNB ก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะโอนออกไปในกระเป๋าMetaMask นะเพราะว่า มันจะต้องใช้ BNB ในการที่จะอาจจะเอาไปเป็นแก๊สต่างๆหรือว่าอาจจะเอาไป ฝากไว้ใน liquidity pool ต่างๆนะครับผมก็ให้เราเปลี่ยนเป็น BNB ก่อนนะก็วิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยากเลยครับผมตรง USDT ตรงนี้นะ ให้เราไปที่ตรงนี้เลย convert ตรงนี้นะครับผม convert กดคลิกเข้าไปครับ โอเค ก็ให้เราเปลี่ยนนี่เลยสูงสุดนะครับผม USDT สูงสุดนะเปลี่ยนเป็นตรงนี้กดคลิกเข้าไปเป็น BNB นะครับผมBNB อันนี้ โอเคจากนั้นกดปุ่มแสดงตัวอย่างการแปลงนะครับ เขาก็จะคำนวณมาให้เราว่าโอเค เงินที่จะได้เนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับผมเขาก็จะบอกว่าโอเคเงินที่จะได้ประมาณ 0.395 ประมาณนั้นเนาะ โอเค refresh นิดนึงฮะโอเคจากนั้นกดปุ่ม convert ได้เลยครับป้าบ กำลังดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม กดไปที่ดูสถานะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้กลับไปดูที่ตัว wallet ของเราบ้างนะ ไปดูที่ตัว wallet แล้วก็ไปที่ Fiat และ Spot เหมือนเดิมเนาะ จะสังเกตว่าตอนนี้ BNB เราได้มาแล้วนะครับที่ประมาณ 0.39 ตรงนี้นะครับผมทีนี้สิ่งต่อไปที่เราจะทำนะเราจะทำการโอนยอดตรงนี้ ไปยังกระเป๋า MetaMask ของเรากันนะครับผมหรือว่ากระเป๋าเงินอันนี้ของเรากันนะครับผมกระเป๋าเงินอันนี้เนาะที่เราได้สมัครกันไปนะครับผม โอเคก็ให้เรากดไปที่ตรงถอนตรงนี้ได้เลยนะครับถอนตรงนี้นะ โอเคหลังจากนั้นนะครับผมก็ ผมอยากจะให้ไปที่ตรงนี้ก่อนครับจัดการ address นะจัดการ address ทีนี้ให้เราทำการเพิ่ม address ที่เราต้องการที่จะโอนเงินออกไปก่อนนะครับผมเหมือนอารมณ์เราโอนเงินธนาคารนะครับเราอยากจะเพิ่มรายการโปรดอะไรประมาณนี้เพื่อที่จะให้เราทำการโอนครั้งต่อๆไปได้อย่างไม่ผิดพลาดนั่นเองเนาะโอเคก็ให้เราไปที่ตรงนี้ครับเพิ่มที่อยู่การถอนตรงนี้ครับโอเค หลังจากนั้น โอเคเหรียญก็เลือกเป็น BNB เนาะแล้วก็ตรงนี้เลือกเป็น BEP 20นะครับผม Binance Smart Chain อันนี้เนาะชื่อกระเป๋าเงินผมก็จะใส่เป็นชื่อ เข้ม Crypto Dog อันนี้แล้วกันง่ายๆ จะได้เข้าใจตรงกัน เข้ม Crypto Dog โอเค ส่วนที่อยู่ผมก็จะใส่ตรงนี้ไป copy address ตรงนี้ไปได้เลยนะ กดคลิกไปที่ตรงไอคอนเล็กๆ ตรงนี้นะครับผม อ่ะ แล้วก็มาวางตรงนี้ปึ๊บ ตกลง อ่ะ กดส่งรหัสยืนยันไปที่มือถือ โอเค เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีนี้ให้เราไปที่ตรง wallet เหมือนเดิม แล้วก็ไปที่ตรง Fiat และ Spot เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็จะทำการถอน BNB อันนี้เพื่อที่จะให้มันเข้ามาในกระเป๋า MetaMask อันนี้ของเรานะครับผม อ่ะ กดไปที่ตรงถอนตรงนี้เหมือนเดิม อ่ะ ทีนี้ที่อยู่ผู้รับนะครับ ผมก็จะไปเลือกเข้ม Crypto Dog อันนี้นะครับผม โอเค จากนั้นผมจะเลือกเป็น Binance Smart Chain BSC ตรงนี้นะครับปึ๊บจำนวนหลักเท่าไหร่ก็ผมใส่สูงสุดไปเลยครับ ก็คือโอนไปทั้งหมดเลยเนาะ โอนไปทั้งหมดเลยนะครับผม จากนั้นกดปุ่มตกลงไปได้เลยครับ ส่งรหัสเข้าที่มือถือ ระบบ Binance จะค่อนข้าง safety มากๆเลยนะครับ จะส่งค่อนข้างเยอะนิดนึงเนาะ โอเค เรียบร้อยก็ตอนนี้ส่งคำขอในการถอนแล้วนะครับ ก็รอสักนิดนึงนะครับผมในการถอน น่าจะสัก 5 นาทีอะไรประมาณนี้ฮะ ก็เนี่ยมัน processing อยู่เนาะ ก็รอแป๊บนึงครับ โอเค ทีนี้ก็โอนเงินเข้าไปที่กระเป๋าของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผมที่ MetaMask เรียบร้อยแล้วเนาะ จะสังเกตว่าเงินก็จะขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับผมเป็น 0.4 นะครับผม โอเค ทีนี้ต่อไปเราจะทำอะไรกับมันนะครับผม ก็เราจะเอาเงินตรงเนี้ยที่อยู่ตรงในกระเป๋าของเราที่ MetaMask อันเนี้ยเอาไปลงทุนที่จะให้มันเกิดผลตอบแทนใน liquidity pool นั่นเองนะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับวิธีการที่เราจะโยกเงินจาก Binance ออกไปใน MetaMask หรือว่ากระเป๋าภายนอกเนี่ยก็มีประมาณเท่านี้เนาะคิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์กันนะครับสำหรับคนที่กำลังสนใจเรื่องนี้อยู่นะครับ ถ้าใครชื่นชอบเนี่ยยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ